สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้า sompit ช่อง sompit chanel ด้วยจ้า
Gar nicht tot.
มื้อนี้ หมองเฮ็ดงานป้าสมพิษ มีปาร์ตี้
Selbst beide leer.
ฮาโลวีน
Ah, nee,
คนหลาย
Mayo hätte ich da, Ketchup müsste ich erst noch holen.
เชฟกันเลย ย่าง ไก่หลาย
Thank you.
คนกำลังเต็มกินอาหารแลง มีเอ่อ เอิกไก่ย่างค่ะ เอิกไก่ย่าง ผู้ใดมีตำบักกอ ก็
Nugget, uh, nugget, uh,
ตำบักกอด้วยค่ะ
Nugget.
Nugget.
กินกับตำบักกอข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่าป้าสมพิษบ่มีข้าวเหนียวหรอก อันนี้ก็มีอัน
Nee.
มันฝรั่ง มีมันฝรั่งทอด มีไก่ทอด กำลังทอดอยู่ แล้วก็มีพี่น้องเห็นปะ Döner Kebab Döner Kebab พี่น้อง อันบักใหญ่เลยโตซ้ำ คนเราเลย
Ach ja, so ist das.
แล้วก็อันนี้ที่เราเตรียมไว้พี่น้อง มี chicken nuggets chicken nuggets
Ich hab gehört, du hast Pommes.
Ja.
Chicken nuggets
Ne? Alles gut? Alles klar? Ja.
Entschuldigung.
Ich tut mir mal ein paar hier drauf, nicht so viel.
Döner Kebab.
So, das reicht. Danke.
Auf.
Chinesen.
พี่น้อง มาเริ่มมากินข้าวนำกันพี่น้อง
Ist da noch was drin?
สวัสดีค่ะ